สวัสดีครับ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 เวลาประมาณ 15:11 น.วันนี้ก็ ขอนำเรื่องราวของ การสร้างพระพุทธรูปที่ไม่มีอานิสงส์มาฝากกัน หลายคนอาจจะแย้งผมว่าการสร้างพระพุทธรูปมีอานิสงส์ อันนั้นก็เรื่องของท่าน แต่ผมมีข้อสังเกตอยู่หลายข้อ วันนี้จะมีข้อสังเกต ว่าทำไมการสร้าง พระพุทธรูปไม่มีอานิสงส์ อยู่ 5 ข้อด้วยกัน 5 ข้อนะครับ 5 ข้อที่ผมจะ มานำเสนอวันนี้ลอง พิจารณากันให้ดีท่านสาธุชนทั้งหลาย ข้อที่ 1 คือ ทำไมพระพุทธเจ้าเอง ไม่ ชักชวนหรือว่าแนะนำให้สร้างพระพุทธรูป ในสมัยที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ ถ้า พระพุทธรูปหรือ รูปปั้น ที่ อ้างว่าคล้ายพระองค์ มีอานิสงส์มากมายอย่างที่เขากล่าวอ้างจริง ทำไมพระพุทธเจ้า ไม่ บอกบุญหรือว่า ชักชวนให้สาธุชนทั้งหลายสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอย่างที่เขากล่าวอ้างว่าสร้างเพื่อป้องกันภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ พระองค์ทำไมไม่ทำบางคนก็จะบอกว่า ก็พระองค์มีพระชนชีพอยู่เลยไม่ทำ อันนั้นก็แล้วแต่เหตุผล แต่พระพุทธเจ้าเอง พระองค์มี สัพพัญญูญาณนะครับ เห็นกว้างไกล ถ้าสิ่งใดมีบุญมีกุศลเกิดขึ้นจริง พระองค์จะทำสิ่งนั้นพระองค์จะพาสาธุชนทั้งหลายทำสิ่งนั้นแต่พระองค์ไม่ได้ทำสิ่งนี้ เพราะเหตุใด นะครับ ข้อสังเกตข้อที่ 1 คือพระองค์เอง ไม่ได้สร้างไว้เอง นะครับ ข้อที่ 2 ทำไม พระเอตตะคะหรือว่า พระสาวกผู้เป็นเลิศด้านต่างๆ ถ้าท่านได้ศึกษาประวัติ พระสาวกที่เป็นเลิศด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัจจายนะ พระอุบลวรรณาเถรีพระเขมาเถรี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางวิสาขาอย่างเงี้ย จะเห็นว่าประวัติพระสาวกต่างๆจะมีแต่นางวิสาขาผู้เดียวเท่านั้นที่เคย มีประวัติเขียนเอาไว้ว่า ได้เคย ซ่อมแซมพระพุทธรูป มันก็น่าแปลกใจ ท่านลองสังเกตดูพิจารณาดีให้ดี ว่าประวัตินางวิสาขามีอยู่คนเดียวที่ได้ ซ่อมแซมพระพุทธรูป ท่านอื่นๆไม่มีเลย พระโมคคัลลาพระสารีบุตร พระนางเขมา พระเขมาเทรีพระอุบลวรรณาเทรี ไม่เคยมีประวัติว่าเคยสร้าง หรือเคยซ่อมแซมพระพุทธรูป ถ้าลองเปรียบเทียบกับปัจจุบัน การสร้างการซ่อมแซมพระพุทธรูปเป็นไปได้ง่ายมากเพราะว่ามีทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองแบบนี้ทำไมพระสาวกที่เป็นเลิศด้านต่างๆไม่ทำ ในสมัยนั้น คือไม่มีประวัติอาจจะเคยทำแต่ ทำไมไม่มีเขียนประวัติเอาไว้ ในไตรปิฎก ว่าเคย ซ่อมแซมเคย สร้างเคยอะไรเกี่ยวกับพระพุทธรูปเอาไว้ ท่านลองสังเกตให้ดี อันนี้แหละครับ เพราะว่านางวิสาขานั้นเป็นคำแต่งใหม่ ที่ให้เข้ากับอานิสงส์ พระพุทธรูปนั่นเอง ลองพิจารณาให้ดีว่าถ้าการสร้างพระพุทธรูปดีจริงๆแล้วทำไมท่านอื่นๆไม่สร้างตาม ทำไมมีแต่นางวิสาขาคนเดียวที่สร้างเอาไว้ในประวัติที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ ว่า ข้อสังเกตข้อที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเอง พระพุทธเจ้าไม่พาสร้างข้อที่สองคือ เอตตะคะหรือผู้ พระสาวกที่เป็นเลิศด้านต่างๆ ทำไมไม่แห่สร้างไว้ตั้งแต่ในอดีตชาตินะครับ ข้อที่สาม พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าการให้ทาน ด้วย5อย่างนะครับ การให้ทาน5อย่างไม่เป็นบุญนั่นก็คือการให้ทานด้วย โคผู้ การให้ทานด้วยโคผู้การให้ทานด้วยสตรีการให้ทานด้วยมหรสพ การให้ทานด้วยจิตรกรรมการ5อย่างนี้ โคผู้ มหรสพจิตรกรรมน้ำเมา โคผู้มหรสพจิตรกรรมน้ำเมาสตรี5อย่าง โคผู้ก็คือให้สัตว์ไปผสมพันธุ์กันน่ะไม่ใช่โคอย่างเดียวหรอกก็เป็นสัตว์ชนิดอื่นด้วยเอาผสมพันธุ์กันเนี่ยมันก็เป็นบาปนะครับ ไม่เกิดบุญ ให้สัตว์ไปเลี้ยงไปผสมพันธุ์กันอันนี้คือเกิดบาป ถ้าเราให้ทานเพศนี้จะไม่เกิดบุญนะครับ อันที่สองก็พวกจิตรกรรมก็คือมีรูปปั้นรูปวาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็มีตรัสเอาไว้ว่าการให้ทานด้วยรูปปั้นรูปวาดหรือว่าจิตรกรรมไม่เกิดบุญ อันนี้หมายถึงรูปปั้นรูปวาดเฉยๆนะแต่ถ้าท่านมี ธรรมในนั้นก็จะเป็นธรรมทานอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่า รูปปั้นที่เป็นลักษณะเป็นธรรมทาน รูปปั้นรูปวาดที่แสดงให้เห็นว่าทำชั่วแบบนี้ได้รับผลกรรมแบบนั้นอะไรอย่างนี้อันนี้คือเป็นธรรมทานนะ แต่ถ้ารูปปั้นเฉยๆรูปวาดเฉยๆรูปคนเฉยๆรูปบุคคลเฉยๆรูป ปั้นหมาปั้นแมวเฉยๆอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมทานตรงไหนมันก็ไม่มีธรรมทานใช่ไหมครับ มหรสพก็เหมือนกัน การที่ให้เสียงดนตรีเฉยๆไม่มีธรรมในนั้นเลยอย่างเงี้ยมันก็ ถือว่าเป็นความเพลิดเพลินเฉยๆไม่เกิดความรู้ไม่เกิดอะไรในนั้นเลยนะครับ แต่ถ้ารูปวาดสร้างโบสถ์สร้างวิหารที่เขาแสดงธรรมออกมาอันนั้นก็ยังมีอานิสงส์แต่ถ้ารูปวาดคนเฉยๆรูปวาดพระสงฆ์เฉยๆรูปวาดพระพุทธเจ้าเฉยๆรูปปั้นพระพุทธเจ้าเฉยๆ ก็ไม่มีธรรมอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้น คนไปกราบไหว้ก็ เผลอๆก็ยึดติดว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งที่เลิศ ขอหวยขอโชคขอลาภ ขอเป็นที่พึ่ง ซึ่งสิ่งนี้ ก็ไม่ได้ เป็นทางที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นทางที่พระพุทธเจ้าสอนให้ ยึดรูปวาดรูปปั้นรูป อะไรเป็นที่พึ่งนะครับ ทวนครั้งข้อที่หนึ่ง คือ พระพุทธเจ้าไม่พาสร้าง ข้อที่สองเอตตะคะ ไม่แห่ทำไว้ในอดีตชาติ ข้อที่สามอานิสงส์ ที่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการให้ทาน ด้วย5อย่าง นั่นก็คือให้สตรีให้โค ให้โคคุให้โค ให้สัตว์นะ ให้สตรีให้สัตว์ ผู้ บางคนบอกว่าให้ผู้ชายได้ไหมก็คล้ายๆกันนะครับก็คือให้เขาเสพกามคุณพูดง่ายๆให้โค หรือก็คือให้สัตว์ไปผสมพันธุ์กัน ให้ จิตรกรรม ให้น้ำเมา นะครับ จิตรกรรมน้ำเมาโค อะไร กิจกรรมน้ำเมาโค ให้สตรี ให้มหรสพเหล่านี้นะครับ5อย่างนี้5อย่าง ไม่มีอานิสงส์ที่พระเจ้าตรัสไว้ในไตรปิฎกมีอยู่ชัดเจนนะครับ 1. พระพุทธเจ้าไม่ทำเอง 2. เอตตะคะในอดีตชาติ ไม่ทำ ยกเว้นนางวิสาขาคนเดียวนะมันแปลกไหมล่ะว่าทำไมถึงแต่ง เรื่องนางวิสาขาขึ้นมาให้มีอยู่คนเดียวทั้งที่ ท่านลองมองในปัจจุบันในสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาทำกันทั่วบ้านทั่วเมือง ทำไมเขาทำกันได้อะใช่ไหม แล้วทำไม ในอดีตชาติทำไมมีแต่นางวิสาขาคนเดียวมันแปลกไหมล่ะเอตตะคะหรือว่าผู้เป็นเลิศ ภาษาวกผู้เป็นเลิศด้านต่างๆทำไมเขาไม่ทำกันนะ ภาษาลีบุตรพระโมคคัลลานะพระเขมาพระบุญวรรณาเถรีพระมหากัจจายนะ ในอดีตชาติไม่เคยทำเลยเหรอพระพุทธรูปเนี่ยใช่ไหม มันแปลกนะ ข้อ3อานิสงส์พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าอานิสงส์การให้รูปปั้น มีอานิสงส์นะครับ แต่ถ้าจะมีอานิสงส์การให้รูปปั้นนั้นก็ต้องเป็นให้ทำเป็นทาน เพราะว่ามันจะปั้นเฉยๆไม่ได้ก็คือให้ทำเป็นทานก็คือปั้นลักษณะว่าการ ทำบาปแบบนี้ได้ผลแบบนี้ วาดรูปว่าถ้าเราฆ่าสัตว์เราจะไปตกนรกกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อย่างเงี้ยอันนี้คือให้ทำเป็นทาน อันนี้นะ แต่ถ้า ฟังเพลง ก็ดนตรีล้วนๆอย่างเงี้ยเนื้อหาสาระก็ไม่เกี่ยวกับธรรมะเลยอย่างเงี้ยบางคนไปเขียน เอาไว้ว่าเพลงธรรมะ แต่ผมขอแย้งนะไม่ใช่เพลงธรรมะ เพราะว่าผมไปฟังแล้วก็ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับธรรมะเลยมีแต่ดนตรีล้วนๆจะเป็นเพลงธรรมะได้ไงเพลงธรรมะของใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าเพลงธรรมะพระพุทธเจ้าเขาต้องมีเนื้อหาสาระของธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้น แต่ถ้าเพลงธรรมะบอกว่าฟังเฉยๆเพลินๆผมบอกเป็นเพลงฟังเพลินๆดีกว่าเนาะ แต่อย่าเขียนว่าเพลงธรรมะเลยเขียนว่า เพลงฟังเพลิน เพื่อให้เกิด การผ่อนคลายอะไรอย่างนั้นนะเนาะถ้าเขียนเพลงธรรมะเนี่ยมันจะผิดนะ เพราะว่าเพลงธรรมะมันต้องมีเนื้อหาสาระไม่จะมีแต่ดนตรีล้วนๆฟังเพลินๆเคลิ้มหลับไปอย่างเงี้ย จะเป็นเพลงธรรมะตรงไหนนะใช่ไหม ข้อที่4นะครับข้อสังเกตข้อที่4คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเอง พระองค์ไม่ให้ยึดติดกับร่างกาย ไม่ให้ยึดติดแม้แต่ร่างกายของพระองค์ แม้พระนาง มหาประชาบดีโคตมีหรือว่า พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีนะ ในเวลาต่อมาท่านได้บวชเป็นภิกษุณีนะครับและก็บรรลุอรหันต์เหมือนกัน ชื่นชมมาพระนางในชื่นชมความสวยความหล่อเหลาของพระพุทธเจ้าพูดง่ายๆ ความงามของพระพุทธเจ้า พระองค์ยังตรัส ตำหนิเลยว่าไม่ให้ยึดติดไม่ให้ เห็นดีเห็นงามกับร่างกายของพระองค์เองหรือว่าพระพุทธรูปโดยแท้จริงนะคือร่างกายของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปที่แท้จริงมีเพียงหนึ่งนะครับ ข้อ4เนี่ย ข้อสังเกตนี้ลองพิจารณาให้ดีแม้แต่พระองค์เองยังไม่ให้ยึดติดร่างกายของพระองค์เอง แล้วเราจะปั้นพระพุทธรูปขึ้นมายึดติดกราบไหว้เพื่อที่จะเป็นวัตถุมงคล เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจงั้นเหรอ ลองพิจารณาให้ดีนะครับ ข้อที่5อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าบอกว่าข้อ1ก็ มีข้อโต้แย้งว่าพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่เลยไม่สร้างเอง ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สร้างไม่พาสาธุชนทั้งหลายสร้างบางคนก็จะแย้งว่าพระองค์มีพระชนชีพอยู่ เลยไม่สร้างเอง ข้อที่2เอตทัคคะท่านอื่นๆที่ไม่ใช่นางวิสาขาทำไมไม่สร้างไม่ ทำไว้บ้าง บางคนอาจจะแย้งว่า มีนางวิสาขาคนเดียวที่โชคดีได้ทำหรือยังไงนะ ข้อ3อานิสงส์ การให้รูปวาดรูปปั้น รูปจิตรหรือว่าจิตรกรรมล้วนๆนะ ไม่มีอานิสงส์ อันนี้พระเจ้าตรัสไว้บางคนอาจจะแย้งว่ารูปปั้นของพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์อีกละใช่ไหม อันนี้แล้วแต่จะแย้งท่าน ข้อที่4การยึดติดกับร่างกาย อันนี้บางคนก็จะแย้งว่าอันนี้เอามากราบไหว้เพื่อที่เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆเอาก็แล้วกันไป แต่จะแย้งงั้นก็แล้วแต่แต่ข้อที่5นี่แหละครับ พิจารณาให้ดีนะครับข้อที่5นี่ การปั้นพระพุทธรูป ไม่ใช่แค่1 2 3 4ที่ผมกล่าวไปเท่านั้นการปั้นพระพุทธรูป การปั้นรูปปั้นขึ้นมาเนี่ยยังทำให้ ผิดศีล ผิดธรรมข้ออื่นตามมาอีกเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่แหละที่ผมกล่าวว่าทำไมการสร้างพระพุทธรูป ไม่เกิดบุญ ข้อที่1การสร้างพุทธรูป อย่างเช่นนะฮะ ผิดศีลผิดธรรมข้ออื่นยังไงอย่างเช่นการสร้างพุทธรูปก็ต้องมีพิธี ปลุกเสกใช่ไหม การสร้างพุทธรูปก็ต้องมีการรับเงินและทองก็คือแจกเงินแจก ซองให้พระภิกษุสงฆ์โดยไม่มีไวยาวัจกรเพราะว่าจะต้องนิมนต์มาแล้วก็แจกซองไป ใช่ไหมครับมีพรมน้ำมนต์ใช่ไหมในพิธีกรรมนั้น มีบวงสรวง พิธีบวงสรวงก็ผิด ธรรมวินัยอีกใช่ไหมมีการค้าขายมีการปลุกเสก เครื่องรางของขลังเหล่านั้นเอาไปค้าขาย ก็ผิดธรรมวินัยอีก ผิด หลายๆข้อนะครับตามมาซึ่งการผิดธรรมวินัยก็เกิดบาปอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงขอกล่าวอ้างว่าเหตุ ทั้ง5ข้อนี่แหละข้อสังเกตที่5 1 2 3 4 5นี่แหละ ถ้าท่านมองไม่เห็นข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4จงมองให้เห็นข้อที่5เถิดว่าผิดธรรมวินัย การปลุกเสกก็ผิดธรรมวินัย การพรมน้ำมนต์ก็ผิดธรรมวินัยการค้าขายผิดธรรมวินัยการรับเงินและทองโดยไม่มีไวยาวัจกรก็ผิดธรรมวินัย เหล่านี้ นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหตุผล หรือว่าข้อสังเกต5ข้อที่ ผมกล่าวว่าการสร้างพระพุทธรูป ในปัจจุบันนี้การปั้นพระพุทธรูปการสร้างพระพุทธรูป ไม่มีอานิสงส์เพราะหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้พาสร้าง ข้อสังเกตไม่พาสร้างแต่ในอดีตกาลสองเอตทัคคะ ท่านอื่นๆยกเว้นนางวิสาขาไม่ได้สร้างเอาไว้ ทำไม ถึงเป็นเช่นนั้น เพราะเขาไม่ได้แต่งเนื้อเรื่องให้ครบทุกท่านไง แต่งนางวิสาขาแต่งเรื่องนางวิสาขาอย่างเดียวก็เลยได้เฉพาะนางวิสาขาอย่างเดียว ข้อที่3อานิสงส์การให้รูปปั้นไม่มีนะ ข้อที่4พระพุทธเจ้า ตรัสสอนไม่ให้ยึดติดกับร่างกายไม่ให้ยึดติดกับรูปของพระองค์เอง หมายถึงร่างกายของพระองค์เองก็ไม่ยึดติด พระธาตุอะไรเงี้ยก็ไม่ให้ยึดติดไม่ให้มาแขวนคออะไรงั้น คือให้ไปกราบไหว้เคารพสักการะแค่ ให้ระลึกถึงพระองค์แค่นั้น แต่เรามาสร้างพุทธรูปขึ้นมา แล้วก็ปลุกเสกขึ้นมานะ ให้มีคุณพิเศษอะไรก็ว่ากันไป ข้อที่5การสร้างพระพุทธรูป การหล่อพระพุทธรูป เป็นเหตุให้ ทำผิด ธรรมวินัยข้ออื่นตามมา มี เรื่องของการปลุกเสก มีเรื่องของการพรมน้ำมนต์มีเรื่องของการค้าขาย มีเรื่องของการรับเงินและทองมีเรื่องของการบวงสรวง เหล่านี้ผิดธรรมวินัย นะครับ อันนี้ก็ เป็นไปในเชิง พาณิชย์นะครับเป็นไปในเชิงค้าขาย ก็ผิดธรรมวินัยที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงพิจารณาใคร่ครวญให้ดีว่าสิ่งไหนเป็นบุญสิ่งไหนเป็นบาป ถ้าเราได้ ร่วมทำไปแล้วเยอะแยะมากมาย บาปนั้นก็จะพาเราไปสู่อบายภูมิ ลองพิจารณาให้ดีการที่เราทำบุญเราหวังได้บุญ เราทำบุญเราคงไม่หวังได้บาป ใช่หรือไม่ แต่ถ้าเราทำบุญผิดหลักธรรมผิดหลักที่พระพุทธเจ้าตรัส เราคิดว่าจะได้บุญบ้างไม่ได้บุญบ้าง อย่างนั้นหรือ ในเมื่อผิดหลักธรรมที่พระองค์ตรัส ก็คือได้บาปนะครับ อย่าคิดว่าได้บุญ อย่าบอกว่ามันได้บ้างแล้วนะอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับผมก็เคยเป็นมาผมก็เคยชักชวนคนไปปั้นพระพุทธรูปไปหล่อพระพุทธรูป นะครับ ผมไม่ใช่ว่าไม่เคยทำเลยไม่ใช่นะ สิ่งไหนที่ผมพิจารณาแล้วว่ามันทำไปแล้วมันไม่ใช่แล้วล่ะ ผิดทางผิดธรรมผมก็พิจารณาใคร่ครวญเห็นเหตุเห็นผล เห็นแล้วล่ะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ พระองค์ตรัสไว้ มีข้อเสียอย่างไรบ้าง นะครับ ลองพิจารณาใคร่ครวญให้ดี นะครับว่า วัตถุที่เขาปลุกเสกมาเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรบ้าง อย่างผมยกตัวอย่างพระดังๆเนี่ย พระที่ปลุกเสกดังๆพระเครื่องดังๆเนี่ยอย่างสมเด็จอย่างเงี้ยพระสมเด็จอย่างเงี้ย ถามว่าคนปลุกเสกจะได้บุญอย่างนั้นหรือเราพิจารณาให้ดีถึงแก่นแท้นะถึงแก่นแท้ของบุญบุญเกิดจากอะไร ใครเป็นต้นเหตุให้เขา ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระสมเด็จน่ะ เป็นต้นเหตุให้เขา เกิดมิจฉาชีพไหม พระสมเด็จเนี่ยบางทีเขาเอาไปใช้ใน กิจกรรมบาปเยอะแยะมากมายอย่างเช่น โจรคล้องคอไปเพื่อจะปล้น ฆ่า ใครมีไว้ก็อาจจะถึงชีวิตเพราะเขามาแย่งชิงเอา บางทีเขาเอาไปใช้ในวงการฟอกเงิน หรือพระสมเด็จเอาไว้เพื่อที่จะเป็น ทรัพย์อันหนึ่งเพื่อจะเอาไปฟอกเงิน ในวงการ ธุรกิจสีเทาจะบอกว่าธุรกิจสีดำก็ได้นะธุรกิจสีเทาเราชอบใช้คำนี้ หรือบางทีก็เอาพระสมเด็จเนี่ยไปใช้ใน วงการ ให้สินบนอย่างเงี้ยอย่างเช่น ทำทีเป็นขายพระสมเด็จได้แต่จริงๆแล้วก็คือ เป็นการรับเงินใต้โต๊ะอย่างเงี้ยนะ นี่แหละ ถามว่าพระสมเด็จน่ะ จะคุ้มครองเราไหม จะคุ้มครองเราได้จริงไหม เผลอๆเรามีไว้นี่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ถามว่าคนสร้างพระสมเด็จ ได้บาปหรือได้บุญแบบเนี้ยลองดูสิ ลองพิจารณาอีกทีสิ อย่ามัวจะเอาอคติบังตานะครับ อคติบังตาไว้ก็มองไม่เห็นความจริงสักที เอาละครับ วันนี้ก็ นำธรรมมาฝากกับท่านสาธุชนทั้งหลายเพียงเท่านี้ หวังว่าท่านคงจะนำไปพิจารณาให้เกิดประโยชน์กับท่าน จะได้หลุดพ้นไปในวัฏสงสาร ตลอดกาลนาน ขอให้ทุกท่านทั่วสากล ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ทุกดวงจิตทั่วสากล มีความสุขตลอดกาลนานเถิด สวัสดี